นี่คือไมค์ไร้สายจากแบรนด์ TNW นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับการเสียบมือถือเพื่อใช้งาน เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบ Lightning หรือเอาแบบ Type C นะ ของผมจะเลือกแบบ Lightning นะครับเพื่อใช้งานกับ iPhone ส่วนของที่เขาแถมมาให้ก็จะมีสายชาร์จ Type C ก็จะเป็นแบบคู่นะครับ และก็จะมีคู่มือการใช้งาน จากนั้นก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะ ตัวนี้จะมีไมค์มาให้ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณอีก หนึ่ง ชิ้น ลักษณะไมค์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมีที่หนีบด้วยนะ สามารถหนีบคอเสื้อได้นะครับ ด้านข้างก็จะมีสวิตช์เปิดปิดและที่เสียบชาร์จ ตัวนี้สามารถถอดออกมาชาร์จได้ หรือจะชาร์จกับกล่องก็ได้นะครับ และตอนที่ซื้อไปนะครับอย่าลืมแกะตัวนี้ด้วยนะเพื่อชาร์จแบตเตอรี่นี่นะฮะหลังจากที่เราแกะแล้วนะครับเราก็สามารถชาร์จกับกล่องได้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบไมค์ให้ดูนะครับ
ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้ได้ยินอยู่ไหมเอ่ย ได้ยินอยู่เนาะ น่าจะได้ยินอยู่นะครับ นี่คือเสียงจากไมค์ TNW เอ เก้า Pro นะครับผมสำหรับใครที่สนใจไมค์ TNW เอ เก้า Pro นะครับ ก็แนะนำกดตะกร้าด้านล่างได้นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อตะกร้าด้านล่าง และสามารถเก็บปลายทางก็ได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่สนใจไมค์ไว้ใช้งาน อย่างเช่นไลฟ์สดหรือถ่ายทำงานนอกสถานที่ก็ฝากไมค์ตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ